ก็สวัสดีครับเพื่อนๆใน Facebook และใน YouTube นะครับ วันนี้ก็อยาก มาลอง เล่นก่อไฟนะครับผม อันนี้เขาเรียกตะบันไฟนะครับ สมัยโบราณเขาจะเป็นไม้นะครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปไกลนะครับ มันก็เลยเป็นอลูมิเนียมกับ ทองแดงอีทองเหลืองนะครับผม อุปกรณ์ง่ายๆแค่นี้นะครับ สามารถก่อไฟได้นะครับผม ก็มีต่อไปเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงนะเพื่อนๆเชื้อเพลิงก็จะมี เป็นผ้าเป็นเป็นถ่านผ้านะครับผมนี่นะครับ ใช้เป็นเศษผ้ายีนมาเผาเป็นถ่านนะครับ แล้วก็ เป็นฟางนะครับ เดี๋ยวจะก่อไฟโดยที่ไม่ใช้ไฟแช็กนะเพื่อนๆหลักการการสันดาปของ แรงอัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไส้ข้างในนะครับเพื่อนๆนี่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็น รูนะครับ เพื่อที่จะกดอากาศให้เกิดความร้อนแรงดันสูงๆแล้วมันจะเกิดความร้อนพอไหม้นะครับ ก็หลักการเดียวกับสูบแรงดันสูงนะครับ ที่แนะนำเพื่อนๆไม่ให้ใช้น้ำมันปิโตรเลียมเชื้อเพลิงเพราะอะไรเดี๋ยวดูคลิปนี้จบเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับผม วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับตะบันไฟนะครับผม ตัวนี้ต้อง ชโลมน้ำมันนะครับ หรือเป็นไขสัตว์ก็ได้ หรือเป็นพวกไขอะไรก็ได้ที่ลื่นๆนะครับ เพื่อให้อากาศมันอัด ไม่ออกจากรูตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับบรรยายเยอะเดี๋ยวมันยาวนะเพื่อนหยัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ บางที่เขาก็เรียกไฟตบนะเพื่อนบางที่เขาก็เรียกตะบันไฟนะครับ แล้วแต่เขตนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะจากนั้นเราก็ตบลงกับพื้นนะเพื่อนดูนะครับ รอบแรกไม่ติดนะครับ ขอเป็นอีกรอบนะครับผม ขออภัยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เชื้อน่าจะไม่ค่อยดีนะครับ นี่นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ติดแล้วเพื่อน ติดเป็นไฟแล้วครับผม จากนั้นเราก็เขี่ยตัวเชื้อไฟนี้นะครับ ตัวไฟนี้เขี่ยลงเชื้อนะครับ ง่ายๆเลยนะเพื่อน เขี่ยลงแบบนี้นะครับ ไหม้แล้วครับออกควันแล้วนะครับผม นี่ครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแบบโบราณนะครับ สำหรับเพื่อนๆจะเอาไปแคมปิ้งก็ได้นะครับผม ก่อไฟแบบไม่ต้องใช้ไฟแช็กนะครับ นี่นะครับ ติดแล้วเพื่อนแล้วก็เป่าหน่อยนิดนึงนะครับ ไหม้แล้วครับ นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็ ใส่เตาเลยนะครับไม่ นี่ครับ หลักการง่ายๆแบบ คนโบราณนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็เห็นไหมครับหรือว่าเคยใช้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกนะเพื่อนๆโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณครับผม